ขอนะ
คือน้ำลายเหรอลูก เขาก็ไปนั่งรออยู่ตรงโน้น
หัวอกผู้ซอย คิดมาแล้วมันน้อยใจ ต้องคอยรับใส่ผู้ใหญ่ ทุกเรื่องที่เพิ่นสั่งมา เมื่อไรชาวบ้านเก็บเงินกฐินทางป่า บ่ทนแต่สิทธิ์ถือกา หาว่าเก็บได้แต่เงิน มันเป็นหน้าที่ ที่เรานี้ต้องทำ ผู้ใหญ่นั้นคือผู้นำ ผู้ซอยต้องคอยก้าวเดิน บ่มีแนวยากยามใดว่าแต่เพิ่นเอิ้น บ่ให้ค่าแรง ผู้ซอยต้องซอยจัดหา ซื้อเหล้าซื้อยายังมีคนมาเยี่ยมบ้านผู้ใหญ่
มันฟังเป็นตะโกนเพราะว่ามัน
เป็น
เสียงเด็กอะครับ
ข้าไก่
คือเขายังไม่ใช่เสียงเสียงโตที่เขาจะร้องเสียงต่ำได้เขาก็เลยต้องร้องพลิกไปร้องเสียงสูง
กับแก้ม แก้มมื อ ลำมือก็เล็ก
มัน
ดึกปันใด ก็ไปซื้อมา
มันก็ต้องทำเป็นคีย์ที่
รับโทรศัพท์สาย
ต้องปรับคีย์ให้เป็นเสียงที่เด็กร้องได้อะครับแค่นั้นเอง
ยังถือกา มาบ่สนใจ
แต่ทีเนี้ยเขา
ตำแหน่งผู้ซอย
ทักษะเขาเรื่องเรื่องร้องอะเขาเขาแบบว่าพื้นฐานดีมากอยู่แล้วอะครับคือถ้าจะมาเรียนมันก็เหมือน
เพิ่นก็เป็นคนติดตั้ง มีอำนาจสั่ง
เหมือนแค่เก็บรายละเอียดนิดหน่อยอะไรแค่นั้นนะครับแล้วอาจให้เขาได้ยินเสียงเขา
สิทธิ์ของท่าน บอกผู้ใหญ่ กูจะเอาให้ออก
ร้องเพลงที่เพลงช้าที่ต้องใช้อารมณ์อะไร
กูจะเอาให้เป็นก็ได้
ประมาณอย่างเงี้ย
เพลงลูกทุ่งหมอลำอย่างเงี้ยต้องใช้เสียงสูง
บางครั้งบ่ใส่
ต้องต้องเขาถ้าเขาร้องเขาต้องร้องเพลงผู้หญิงเพราะว่าเด็กอะครับคีย์เขายังไม่
น้อยใจเด้
เด็กผู้ชายคีย์เขายังเป็นเสียงผู้หญิงอยู่ระดับเสียงอะครับคือเขาเขาเนี่ยเขาร้องเนี่ยเขาจะร้องเป็นเสียงอีกเสียงหนึ่งแล้วพอยิ่งสูงเขายิ่งเขาเหมือนตะโกนเพราะว่ามันต้องร้องให้สูง
อืมใช่
ซึ่ง มันต้องร้องระยะนี้ที่เป็นเด็กก็ต้องร้องเพลงแบบเป็นคีย์ผู้หญิงก่อน
หนูก็ร้องเพลงผู้หญิง
แล้วก็ไม่ก็ผมก็คือจะต้องปรับอันนี้ให้เป็นเป็นคีย์ผู้หญิง อย่างเงี้ยมันก็ต้อง มันไม่มีเวอร์ชันผู้หญิงด้วยเนอะ มันก็จะ